สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU พามาหมู่พระสมเด็จที่ใหญ่ชินบัญชรจัดโครงการเพื่อที่จะนำเงินสมทบทุนสร้างสมเด็จโตเนื้อโลหะว่ากันว่าน่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหน้าตัก 18 เมตรหรือ 13 เมตรเดี๋ยวผมต้องคุยกับใหญ่ชินบัญชรอีกทีนะครับพระชุดนี้ใหญ่แบ่งปันเพื่อนำโครงการ องค์ละ 2,000 บาท แต่ สำหรับใหญ่ธรรมดาใหญ่ชินบัญชรเรื่องเล็กเล็กๆไม่ทำนะครับต้องทำเรื่องใหญ่ๆนะครับ พระสมเด็จที่ติดโชว์อยู่ที่ ฝาผนังของศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชรนะครับ ใหญ่ชินบัญชรบอกว่าถ้าใครอยากได้นะครับ แบ่งปันคู่ละ 5,000 บาทนะครับถ้าใครมาแยกซื้อ1องค์นะครับใหญ่ชินบัญชรบอกว่า ไม่ขาย แล้วก็จริงๆแล้วใหญ่บอกว่าไม่เคยใช้คำว่าแบ่งปัน ใหญ่บอกว่าขายก็คือขายนะครับไม่ต้องเหนียมไม่ต้องเป็นอีแอบนะครับแบ่งปันเท่านู้นเท่านี้นะครับเซียนพระบางคนมักชอบว่าแบ่งปันไม่เคยขายพระ แบ่งปันแต่ต้องเอาเงินให้นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าขายพระนะครับ ไม่ต้องมาแบบใช้คำพูดให้ดูผู้ดีหน่อยนะครับคุณขายพระเหมือนคนอื่นนะครับ เผลอๆคุณอาจจะขายพระที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ชินบัญชร
ครับผม
พี่ <laughs> ใหญ่ คนเรียกพี่ใหญ่อาจารย์ตอนไหน
ก็ ในมุมผมเขาก็เรียกมานานแล้วนะ
ไม่เรียกก่อนหน้านู้นหรือเรียกเพิ่งเรียกในเมื่อออกคลิปกับผม
คือผมมีชื่อเสียงมาตั้งแต่งานประกวดแล้วแหละก่อนที่เจอพี่
อ่า อ่า
เขาจะเรียกว่าอาจารย์วันนี้ส่งพระกี่องค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยกันอย่างงี้
อ่า ครับ
เพราะว่าเราไปส่งพระประกวดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระที่เราไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น หลักร้อยองค์อะประกวดอะ สมัยนั้น300 500 600 700
เงินได้มาเท่าไหร่นี่ก็ลงที่งานประกวดพระทั้งหมด
ก็คือไม่รู้อะก็คือเราประกวดติดที่หนึ่งแล้วเขาขอซื้อไง ใช่ไหมคนก็ชอบ
เราก็ได้ใจดิ
ทีนี้มันดิทีนี้เรารู้ว่า แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเนี่ยเขาชอบพระแบบไหนที่ติดประกวดเราก็จะเฟ้นหาว่าเอ้ยเราจะมาเลือกดูว่าพระองค์ไหนสวย
อ่า
เพื่อจะไปชิง
อ่า
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้หมด
ไม่แต่ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ไม่หมายถึงว่าสมมติงานนี้ส่งไป100 องค์
คือส่ง10 องค์เนี่ยได้แน่7องค์
ไม่ใช่มันจะขายได้กี่องค์
มันก็ต้องดูว่าที่หนึ่ง
อ่า
มันไปเข้าตาใครหรือไม่
อ่า
สมมติเฮ้ยติดที่หนึ่งเกตทะลุซุ้ม
อ่า
ไอ้นี่สู้ราคาได้ราคา
อ่า
จากที่ราคาที่เรามาแบ่งกันเนี่ยสมมติเนี่ยเราขายกันเนี่ยคู่ 5,000 เนี่ย
อ่า
เราขายได้องค์เดียว 5,000 เลยอะ เรา
ถ้าติดรางวัล
ก็ดึงก่อน บอกอาจารย์ครับ ผมต้องแข่ง1 ใน 1,000นะผมถึงจะได้ที่หนึ่ง
อ่า
ขออีกหน่อยเถอะ
นี่
ไม่งั้นก็ต้องเอาองค์น้องๆไป
อ่า
ก็เลือกดิองค์น้องไม่มีแชมป์
อ่า
อันนี้มีแชมป์มีโบด้วยไปเปลี่ยนชื่อเอง
อ่า
สมัยนั้นนะ
อ่าสมัยนั้น
เนี่ยก็คือจะได้อย่างนั้นจริงๆ
อ๋อก็
ทุกคนจะมองที่หนึ่งไงเอ๊ะมันติดที่หนึ่งบอกว่าอะไรเงี้ย
เพราะ พี่ใหญ่ก็ทำให้มีทุนไปส่งงานถัดไป
ใช่ก็คือสมมติว่าเราไป10 องค์เนี่ยเราขายได้จาก5 องค์เนี้ย
อ่า
นะ5 องค์นี้เราก็เอาละว่างวดหน้าเราก็คือ
มีทุนแล้ว
เราไม่ได้ส่งเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่แล้วเราไปเป็นก๊วนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะส่งพิมพ์นี้เว้ยเดี๋ยวมึงส่งพิมพ์นี้นะเว้ย
ครับ อ่า
ดักหมดเลยกูดักหลวงวิจารณ์มึงดักหลวงศิษย์มึงดักหลวงวิจิตรนะ
อ่า
ก็จะไปลงกัน แล้วก็ท้ายเราก็มาหารแบ่งกัน
อ่า
นะแต่ส่วนใหญ่ผมมันจะได้หลวงวิจารณ์เยอะ
อ่า
เพราะแต่หลวงวิจารณ์นี่ติดยากมากเพราะว่าคู่แข่งเยอะ
อ่า
คือสมัยนั้นน่ะสมเด็จเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเฉพาะพิมพ์ใหญ่อย่างเดียว3 พิมพ์หลักนะ
อ่า
3,000 องค์อะ
ในงานงานหนึ่งอะนะ
แต่ 3,000 องค์แต่ติดแค่3 องค์อะ
อ่า
นึกภาพมาดิ
ครับ
มันสู้กันขนาดไหนอะ
ครับ
แสดงว่ากรรมการนี่มันต้องหูตาเลือกเลยเลือกไอ้ที่เจ๋งขึ้นมาเพราะเนี่ยมันเรามันดวงดีไงได้ที่หนึ่ง
ครับ
นะเพราะว่าพระเราสมบูรณ์เพราะว่าพระสวยอยู่กับเราเยอะไงนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมถึงล่าได้
พระสวยอยู่กับยาวอยู่ใหญ่จิมัญชรเยอะเพราะมีพระเยอะจึงเลือกพระสวยได้เยอะกว่าใคร
ใช่ มีโอกาสมันมีโอกาสมากกว่าคือ 99.99 เราได้แน่นอน
อ่า อ่า
นะแต่ตัวพิมพ์รองเราอาจจะสู้เขาไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเอาองค์เดิมไปส่ง
ครับ อ่า
เราก็แพ้เลย
เอาเอาองค์เดิมงานเดิมไปส่ง
ถ้าแน่จริงอะเปลี่ยนองค์ดิมาสู้กันดิใช่ไหมก็กรรมการมาจำแล้วไงพระนี่มันสวยมันก็เลยได้ง่ายๆนะผมก็ทำได้แบบนั้นนะแต่ว่าเราก็อยากจะเปลี่ยนโฉมหน้าพระใหม่ๆออกไปว่าหน้าตาแบบนี้ควรจะติดบ้างนะถ้ามันติดก็โชคดีไป
อ่า ครับ ครับ พี่ใหญ่เมื่อกี้ผมถ่ายรูปไปเนี่ย
นะ
ว่าพระที่ปิดอยู่ข้างๆผนัง สำนักงานพี่เนี่ยศูนย์พระเครื่องพี่เนี่ย ทำไมพวกพระองค์นี้มันสวยซึ้งอยู่พี่ได้ไหมใหญ่
คือต่างชาตินะครับเขาให้การยอมรับพระชุดนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าหนึ่งความเก่า นี่มาก่อนเลยนะพวกนี้เก่าแบบธรรมชาตินะ ไม่ใช่ว่าไปทำให้มันเก่า การแตกลานมันต้องแตกจากธรรมชาติ
ครับ
คือแตกไปเรื่อยแตกแบบอิสระนะครับ
ครับ
แล้วความสวยคมชัดมวลสารพวกนี้มันต้องมีองค์ประกอบ
ครับ
เวลาเราคุยกันเนี่ยเขาก็จะดูพระเขาไม่ดูปากนะ ปากนั้นจะพูดอะไรพูดไปเถอะนะลิ้นไม่มีกระดูก
<laughs> เวลาเขาขายกับพระนะครับ เขาไม่ได้ดูปากนะครับเขาไม่ได้ฟังด้วยหู
เพราะเขาดูด้วยตา ดูว่ามันดีมันใช่นู่นนี่นั่นอายุมันได้เว้ยการยุบยับย่นมันได้มันมีนี่แหละโอกาสที่พระผมถึงโกอินเตอร์ไปต่างชาติเยอะนะ
พี่ใหญ่ก่อนหน้านี้เนี่ยการตัดสินพระเครื่องเนี่ย ไม่ได้ใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูงเนี่ย
ไม่มีก็ 10x ปิ้นไปปิ้นมา
เออ แต่ตอนนั้นเป็นความและพี่ว่ามันมีความเป็นธรรมเท่ากับทุกวันนี้ไหม
ถ้าพูดในมุมของผมนะผมบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย เราดูได้แค่ส่งดูมวลสาร
ครับ
เอ้ยพระเนี่ยมันสมัยก่อนเขาจะโดนคือปูนปลาสเตอร์
ครับ
พระแม่งปูนปลาสเตอร์แน่นอนเนี่ยเบาหย่องเลยนะเขาก็จะปลาหน้าสมัยนี้มีเครื่องตรวจ ยันปูนเลย
อ่า
พอตรวจเอ้ยปูนหอยจบ
อ่า
มันก็กระจ่างขึ้นนะคือข้อได้เปรียบคือวิวัฒนาการนะครับเราพัฒนาไปตามโลก
ไอพี่ใหญ่แต่ก่อนนะถ้าพี่บอกตอนที่ออกคลิปพี่ว่ามีพระสมเด็จเกือบ2
นะครับ
ล้านองค์คนฮือฮากัน ถ้าไปเปิดก่อนหน้านี้นะครับโดนด่ายับเลย
โอ้โห
มัน
จริงๆนะ
มีโรงงานมันมีนู่นนี่นั่นเนี่ย
เราโชคดีที่ว่ามาช่วงนั้นพอดีเลยไงคือเรามาก่อนไง
มาก่อนนิดเดียว
พอโด่งดังได้ประมาณปีเศษเนี่ย เฮ้ยเราเริ่มอิ่มตัวแล้วไง
อ่า
เพราะว่าเราต้องการอยากได้บ้านอยากได้ที่อยากได้รถอยากได้ทุกอย่างที่เราไม่เคยมี
ครับ
นะครับปัจจุบันเราก็ได้ครบมาแล้ว
อ่า
นะครับเลยเป็นโครงการที่เราทำตอนนี้ก็คือสร้างสมเด็จโตโตเพราะเราได้บารมีสมเด็จพระจันทร์โตพงศรี เราก็เลยจะสร้างพระใหญ่ขึ้น
ที่มีอยู่มีกินเนี่ยทุกวันนี้เพราะสมเด็จโตล้วนๆเลย
เพราะสมเด็จนะเพราะสมเด็จนะพระสมเด็จจริงๆนะครับ 90% พระสมเด็จ 10% เป็นพระอย่างอื่น
พระสมเด็จที่คนเคยตีเก๊ ตรงๆเลย
คือใช่ปัจจุบันนี้นะครับ เขาไม่ได้ ฟังกันที่ปากว่าคุณพูดอะไรแล้วผมเชื่อคุณ
ครับ
เขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายนะเดี๋ยวนี้สมัยก่อนคนอาจจะกินหญ้า
อ่า อ่า
ปัจจุบันนี้ เขาไม่ใช่คนไม่ได้กินหญ้านะครับเซียนกินหญ้าไปแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่า
อ่า
ทำเขาไว้เยอะเกินนะครับแต่ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมปล่อยเขานะครับใครจะทำอะไรไว้ย่อมรู้อยู่ในใจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาก็มาสู่ไอ้เรื่องของงานประกวดนะครับเดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับงานประกวดผมนะครับจะจัดวันที่ 29 กันยายนนะครับ2567นะครับที่ไปรษณีย์ไทยนะ
ครับ
ก็ ทุกคนเคยไปแล้วแหละผมก็ไปมาหลงมาก็หลายรอบแล้วแต่ก็ยังไปถูกก็มาน่าดู
ครับ ครับ
และรอบนี้เราเป็นผู้จัด นะครับอย่างเป็นทางการรายได้นะครับรายได้
พี่ งวนให้พี่ใหญ่ต้องไปนอนค้างแถวนั้นเนี่ย
ไม่จำเป็น
พี่ใหญ่ตื่นเร็ว
ผมตื่นตี 4 ตี 5อยู่แล้ว
อ่า
โดยปกตินะครับเพราะว่าการที่เราไปไวเนี่ยแค่เราถึงหน้างาน6 โมงเพื่อจะดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยอาหารการกินต้องมีการ support น้ำท่าต้องพร้อมนะเพราะว่าไอ้พวกนี้คือเราอะเคยจัดงานอะใหญ่กว่านั้นอีกอย่างผมจัดงานที่เนี่ย รับคนเนี่ย 3-4 พันคน
ครับ
กับแค่งานเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านนะขอให้มา 5,000 คนนะขอให้ส่งพระ มาเยอะๆนะครับผมกล้าการันตีว่าใบ cer ของใหญ่ชินบัญชรเนี่ยขายได้ ขนาดพระผมไม่มีใบ cer นะยังขายได้ต้ององค์ละ800,000พระล้วงด้วย นี่ขนาดพระล้วงนะ
ครับ
ยังได้ต้อง800,000นะพี่เตเทพก็รู้
ไอคนที่มาล้วงพระไปนะครับมันมาคุยแบบไม่เกรงใจเลยครับวันนี้มันจะล้วงมากำอีกมันจะไปขายโอ้กะซื้อพระไปกำหนึ่งมันบอกว่ามันจะไปขายองค์ละแสน พี่คิดดูเลยมันไม่เกรงใจเลย
งานไหมก็คือเราให้โอกาสเราไง
ครับ
ถ้าคุณมีปัญญาคุณก็มาล้วงไป
ครับ
ใช่ไหมคือเราอะไม่บอกเฮ้ยคุณไม่ได้ห้ามล้วงงี้นะเราไม่เคยห้ามคุณมีปัจจัยเท่าไหร่คุณล้วงไป ผมถึงบอกว่างานประกวดผมอะวัตถุประสงค์ในการจัดงานประกวดคือระดมทุนในการสร้างทดตัวให้แล้วเสร็จนะครับจะจัดอาจจะ1 ปี 2 ปี แล้วปีต่อไป
พี่ใหญ่ไอ้ที่พระที่ประดับอยู่นี่ทำไมพี่ถึงเรียกองค์ครู
เพราะว่าเป็นองค์ที่ต่างชาติอ่ะเขาได้ไปแล้วเขาขายได้
อ่า
แล้วเขาไปพูดคุยกับคนที่นักการเมืองทางบ้านเขานะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่า รู้ง่าย
อ่า
แต่พระที่ไปซื้อที่อื่นมาเนี่ย ยังเขา search ไปใน Lazada นะครับแล้วก็ซื้อไอ้พวกทำ YouTube เหมือนกัน
ครับ
แต่คำตอบที่ได้ไม่เหมือนของผม ไม่เหมือนผิดกันไกลมากเลยเพราะว่าพระของเรานี่ตรวจสอบหมดนะครับแต่บางที่ซื้อแบบไม่ได้ตรวจสอบซื้อแบบว่าเฮ้ยองค์ละ300องค์ละ500องค์ละ1,000เจ็บ
ครับ
เจ็บทุกคนแต่ไม่พูดเพราะเจ็บไงไปบอกใครโอ้ยเหี้ยมันนั่นกูบอกมึงแล้วให้ไปซื้อไอ้ใหญ่ไม่เชื่อกูเป็นไง ตอนนี้พอโดนไปปุ๊บสุดท้ายเป็นไงผมเลยครองแชมป์พระชุดนี้เลย
อ่า
และพระชุดนี้ก็จะเอาไปจัดงานประกวดแจกให้ด้วย
แจกเป็น
แจกเป็นคูปอง
แจกสมนาคุณ
ให้กับ FC ที่เอาพระไปส่ง
คือแจก
ถ้าไม่ส่งจะไม่ได้นะต้องส่ง เท่านั้น
คือตอนที่ซื้อคูปองไปเนี่ย10 ใบส่งพระ10 องค์ก็จะได้พระสมเด็จ10 องค์ไปก่อน และ10 องค์เนี่ยเอาคูปองตรงเนี้ยมาจับอีกทีนึง
ไปจับได้อีกแล้วถ้าเกิดติดประกวดได้อีก
แสดงว่าองค์หนึ่งอาจจะได้พระ 3 องค์ 3 ต่อ
สามต่อสามต่อสามต่อแน่นอนหนึ่งส่งคุณก็ได้
ครับ
ประกวดติดคุณก็ได้ห่างบัตรคุณก็ได้ แต่ต้องไปลุ้นนะห่างบัตรเนี่ยเพราะมันต้องล้วงไง คือได้กับได้อะ
ครับ
ผมถามว่าผมขอ700 บาทเนี่ยถามว่าแพงไหม
ครับ
สำหรับผมไม่แพง ถ้าผมเป็นคนส่งนะผมก็ส่ง1,000 องค์เอาพระกลับบ้าน1,000 องค์
อ่า
ทำไมผมได้พระติดไม่ติดผมไม่สน
อ่า
ผมได้แล้ว1,000 องค์
ครับ
ผมเสียไปก็เสียไปเสียเท่าไหร่70,000นะหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ได้พระกลับบ้านเยอะเฮ้ยไม่มองแล้วติดที่หนึ่งที่สองไม่สนใจแล้วแค่คุณเดินเข้าไปปุ๊บได้พระ
ครับ
แล้วถ้าเกิดพระคุณไปติดอีกคุณได้อีกต่อหนึ่ง แล้วเป็นล้วงหางบัตรเจอชื่อคุณคุณก็ได้อีกถามว่า ได้กับได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับพี่ใหญ่
มีใครกล้าจัดแบบนี้มั้ง ไม่มี
เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันครับว่าเนื้อองค์ครูและพิมพ์องค์ครู ผมเคยดูไปแล้วนะครับแล้วก็ดูด้วยสายตาตรงนี้เนี่ย เนื้อจัดจ้านเนื้อ
แล้วบอกเลยว่า ให้แค่ อย่างละ100 องค์
อย่าง
หมด
ไม่คลิปนี้มีอย่างละ100 องค์
แล้วจบเลยไม่มีแบ่งแล้วปิด
100 องค์นะครับคุณต้องมาซื้อคู่ละ 5,000 คุณมาซื้อซอยไอ้ใหญ่เอาองค์หนึ่งไม่ได้ไม่ขาย
ใช่ 2,500 ไม่ขายต้อง 3,000
ถ้า
หรือตัดไปเลยต้อง 5,000 เท่านั้น บังคับ
องค์เดียว3,000 2 องค์ 5,000
5,000 แต่ถ้าซื้อองค์เดียว 2,500 ไม่ขายไม่ให้
ไม่ขาย
แพ็คไงไม่ให้ไง
ครับอันนี้เป็น ตรงๆนะครับขายพระแบบกวนๆนิดนิดนึงกวนๆนิดนิดนึงให้มันสร้างสีสันว่า
ก็คือ มันต้องมีคนชอบโลโลแปลก
อ่าอ่า
ไอพูดแบบทฤษฎีคนไม่ค่อยดู
ครับ
แต่ถ้าฮือฮาแบบผมมาชอบ
ครับ
เพราะผมมีเรื่องมันสะใจอย่างเดียว นะ เพราะผมบอกแล้วว่าใครอยากได้ ต้องโทรหาผมคนเดียวเท่านั้น
เอ้ยพี่ใหญ่ตั้งแต่ขายพระออกไปเนี่ยมีคนมาขอคืนเยอะไหม
ไม่ผมไม่
เฮ้ย
มีของผม
เห็นเขาเป็นข่าวคืนพระกันลืมของพี่ทำไม
ไม่คือไอ้พวกที่ไอ้นั่นน่ะส่วนใหญ่เป็นพวกเช็คนะครับ ซื้อถูกขายแพงหวังฟุก
ครับ
แต่เราบอก คุณก้าวขึ้นมาบันไดเนี่ยคุณอ่านป้ายหรือยังถามก่อน
ครับ
เมื่อคุณอ่านป้ายแล้วคุณทำความเข้าใจ
ครับ
คุณค่อยเดินเข้ามาประตูนี้
แล้วค่อยมาต่อ
แต่ถ้าคุณทำความเข้าใจไม่ได้คุณก็ขึ้นรถกลับไปแค่นั้นเอง คือผมไม่ได้เป็นคนโทรตามพี่มาซื้อผ้าผมนะผมไม่เคยนะเข้ามากันเองนะ
อ่าอ่า พี่ใหญ่เงื่อนไข
แปะอยู่หน้าอยู่แล้วประตูหน้าตัวหนังสือแดงแป๊ดเลย
อ่า
ดูเอาถ้าคุณคิดว่าคุณไม่คิดอะไรคุณทำได้ เพราะผมไม่ทำเงื่อนไขแต่ผมทำบอกว่าคุณยอมรับได้หรือไม่ถ้าคุณยอมรับคุณเดินต่อแต่ถ้าคุณไม่ยอมรับปุ๊บคุณก็ใส่รองเท้าเดินขึ้นรถไปจบ
อ่า อ่า ครับ
จบไหมเนี้ยไม่ต้องทะเลาะกันด้วย แล้วไม่ต้องมีปัญหาว่าไอ้พี่ผมจะพาไปคืนนะมันเก๊ดูนี่นั่นแท้นี่นั่นอะไรไม่มีไม่คุย
คือ เดี๋ยวเราจะส่องให้ดู เพื่อที่จะให้แบบว่า ถ้าไม่ใช่นะครับคุณก็แชร์ส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายตระกูลในตระกูลของท่านเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับพระชุดนี้
ในต้นตระกูลของท่าน
ช่วยส่งไปหน่อยนะครับไม่ได้ไปพูดประชงประชันนะครับเพื่อที่จะบอกพระใหญ่มันไม่แท้ก็อย่าเล่นของมันแต่ถ้าใครชอบนะครับไม่ต้องแชร์นะครับอยู่เฉยๆ <laughs> คือถ้าแชร์ไปนะครับคุณอาจจะไม่ได้ชุดต่อไปเพราะว่าวันหนึ่งคุณมีตังค์ปุ๊บเฮ้ยใหญ่ขอเพิ่มหน่อยหมด
หมดไม่ทันแล้วโดยเฉพาะชุดนี้
มี
ยังตอนนี้หน้าตักเราเหลือ200 จริงๆผมมีเป็นพันหลายพันนะแต่ผมออกแค่เนี้ย
ครับ อ่า อ่า
ผมต้องการแค่เนี้ยแล้วผมจะเลิกยุติบทบาทเหมือนชุดนู้นนะชุดนู้นหมดเดือน30
ชุดนี้
มิถุนา
ครับ
ปิดแล้วองค์ละ 2,000 นะจำนะครับองค์ละ 2,000 30 มิถุนาปิดแล้วนะไม่มีแล้วนะครับนะตอนนี้องค์ครู
ชุดนี้แค่หมด
200 องค์หมดแล้วเลยหมดคลิปปุ๊บจบเลยไม่มีเติม
ครับ
นะตอนนี้พองไปแล้วนะเริ่มพองไปแล้ว
มีคนที่รู้ข่าวก่อน
เข้าพองแล้วก็บอกแล้วพองแล้ว
ครับ
จะมาบอกโอ้ผมไม่ได้ผมไม่ทันผมไม่ฟังนะครับเพราะถ้าคลิปปล่อยไปแล้วคุณต้องรีบนะครับจะด้วยความสามารถยังไงผมไม่รู้จะโทรมาหรือจะเหาะมาหรือจะหายตัวมาก็เรียนเชิญได้เพราะพระมีจำนวนจำกัดนะครับ
เพื่อความสบายใจของคนที่จะเช่าพระใหญ่ชินบัญชรนะครับรวมทั้งเช่าพระใครในโลกในประเทศนี้นะครับ ใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูงหน่อยนะครับแล้วก็บันทึกเรื่องราวที่คุณสนทนาไว้ว่าคุยกันยังไงดูกันยังไงเหมือนกับผมที่คุยกับใหญ่เนี่ยใหญ่มันบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมถามแบบนี้มันใช้ได้เรื่องไหม
ครับ
ครับว่าแล้วใหญ่มันโม้หรือเปล่าเนี่ยผมฉายภาพให้คุณดูนะครับถ้าไม่ใช่อย่างที่บอกนะครับแชร์ไปให้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าใช่นะครับ ไม่ต้องบอกใครมากนะครับบอกให้ญาติพี่น้องคุณ 2-3 คน
ถ้า
เพื่อที่จะแบบ
มั่นใจต้องรีบซุ่มมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพระหมดนะ
ครับ
ย้ำนะครับหมดจริงนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับหมดไปประมาณ10องค์
ครับ
20องค์กลมๆนะครับนั่นแสดงว่าพระเหลืออีก9 2 18 ง่ายๆ
ครับครับ
เหลือ180องค์สุดท้ายใครจะได้เป็นเจ้าของพระองค์ครูก่อนที่จะไม่มีโอกาสนะครับ
ครับ
ย้ำนะครับพระชุดนี้จะขึ้นราคาไปอยู่ที่ 50,000 ต่อองค์นะครับ หลังจากสมเด็จทวดโตเราสร้างเสร็จนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหานะครับว่าทำไมพระชุดนี้ถึงต้องเป็นองค์ครูเพราะว่ามวลสารเนื้อองค์พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับท่านสังเกตดีๆนะครับนี่ นะครับเราจะโฟกัสไปที่มวลสารที่ลอยขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นเลยนะ แดงนะครับส้มฟ้าเขียว
ไม่ต้องดูหน้าของใหญ่ชินบัญชรนะครับ
ดูพระเลยนะครับ
ดูฮะเพราะว่า
ไม่ต้องดูปากผมด้วยนะครับเพราะว่าเจตนาของเรานะครับพุ่งเป้าไปที่โฟกัสไปที่เนื้อและผิวนี่สังเกต พระนะครับถ้ามีลักษณะแตกรากผักชีในลักษณะแบบนี้นะครับนั่นก็แสดงว่าพระเนี่ยแตกแบบธรรมชาติ ไม่ได้แตกแบบฝีมือมนุษย์นะครับพระชุดนี้ ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีไม่เคยโดนอากาศณปัจจุบันนี้เราเอาออกมาแล้วนะครับแล้วเอาออกมาเนี่ยนะครับประมาณ 1,000 องค์นะครับปัจจุบัน นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปกันต่างชาติก็เอาไปนะครับคนไทยก็เอาไปเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับเราออกรอบสุดท้ายย้ำนะครับรอบสุดท้าย เหลือแค่ไม่ถึง200แล้วจับคู่คู่ละ 5,000 หมดแล้วจบเลยใครดูคลิปต้องรีบนะครับนี่ ท่านจะได้เห็นนะครับมีพวกตะไบทองเนื้ออะไรเงินมีหมดนะครับแล้วนี่แล้วดูนี่ดูหน้าพระด้วยดูให้ดูหน้าพระนี่ แล้วพระชุดนี้เนี่ยข้อดีของพระชุดนี้นะ คือเป็นพระที่ดูง่ายที่สุดแล้วในตระกูลพระ เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยเนื้อเขาสวยมากนะครับเนื้อออกจากโซนไปเกสรดอกไม้นะครับแล้วก็ความสวยงามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับดูหน้าอกนะครับ เนื้อเนี่ยดีมากเนื้อนี่ชำเป็นก้อนก้อนเป็นเหมือนคล้ายเป็นลูกมะกรูดอ่ะมันจะไม่เรียบตึงเห็นไหมมันจะเป็นนูนๆอันนี้คือเอกลักษณ์ของพระชุดนี้เลยนะเนี่ยผมอยากให้ ศึกษาพระเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหบางองค์เนี่ยมาเม็ดขึ้นเป็นเม็ดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคือเราเห็นไหมเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย เนื้อพระเนี่ยมันจะหลุดออกไปนะครับและไอเนี้ยมันก็จะเปิดเดิมทีเนี่ยมันจะปิดหมดเลยแต่ว่ามวลสารมันมีขนาดใหญ่มันก็เลยหลุดนะครับเราก็เลยเห็นเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพระที่ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ย เราจะจดจำกันใน ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาสอน พระที่มีมวลสารนะครับค่อนข้างจะดีนะครับเราก็อยากจะเผยแพร่นะครับถ้าเราไม่มีความรู้นะครับเราก็จะพลาดนะครับ เพราะถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับสัญญาณน่าจะไม่ค่อย work เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะ
เฮ้ยสัญญาณถ้าเป็น
ก็ เพราะว่ามันเกี่ยวกับผมใช้กับสายมันอาจจะหลวมบางทีอะเพราะว่าบางทีเราไปโดนปุ๊บมันก็จะมีปัญหามันจะขึ้นโหลดนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่า น่าจะ แก้ไขได้นะครับคิดว่านะ ก็เดี๋ยวจะลองมาสัมผัสตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เปิดทั้งวันเลยนะวันนี้เปิดทั้งวันเลย
นี่นะครับ ถ้าส่องพระด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ
ไม่มีแรม
คุณจะสบายใจนะครับ
อ๋อ
สว่างเงียบ
น่าจะเป็นที่สาย
ครับ
อาจจะดึงสาย
ที่เวลามันอยู่
โอเคครับเข้ามาสู่หมวดได้นะครับก็คือสายอาจจะหลวมนะครับเพราะวันนี้เปิดทั้งวันอาจจะร้อน นะง่ายๆนะนี่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะนี่อันนี้ก็คือพระองค์ครูนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานเกตเอียงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระ ค่อนข้างจะ ชัดเจนในทุกๆด้านนะครับ พระส่วนใหญ่เราจะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งกล่องนะครับจะมีมวลสารเม็ดละเอียดอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ที่ว่าเขาเรียกว่าผงศิลาธิคุณนะครับในผงศิลาธิคุณนะครับมันจะเป็นพระที่มีมวลสารในเรื่องของความละเอียดเนี่ยจะค่อนข้างจะ นึกเลยครับนี่ท่านจะเห็นอย่างนี้เลยนี่ คือผงนะครับคล้ายๆเหมือนพระขึ้นลานั่นแหละนะครับหรือขนมปังนะงั้นเลยคือถ้าใครดูขนมปังมันจะออกฟูๆเหมือนมีนมผสมอะนะมันก็จะฟูๆแบบลักษณะแบบเนี้ยอันนี้คือการทับถมใช่ไหมนะ นี่คือคราบเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการเช็ดปัดนะครับถือว่าสวยงามนะครับคราบแบบนี้สวยงามเห็นไหม เนี่ย ถ้าคนไม่รู้ก็จะบอกว่าอ๋อนี่แคลไซต์เลยก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นคราบแข็งๆนะครับถามว่าหลุดไหมหลุดนะครับแต่ว่าด้วยว่าพระที่ผ่านอายุเนี่ยเยอะมากมายนะครับเราก็เลยบอกว่าพยายามรักษาเนื้อไว้นะครับแต่ว่าเราก็จะออกให้แค่100 องค์นะครับเฉพาะพิมพ์นี้นะครับคือพิมพ์ละ100นั่นแหละง่ายๆนะเราก็พยายามจะ บอกสอนหลายๆแนวนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ประจักษ์นะครับแล้วเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะฉ่ำเห็นไหม ฉ่ำแล้วเขาจะเข้มข้นเขาจะไม่ใสเมื่อไหร่ที่ท่านเจอพระที่ใสอ่อนๆนั่นแสดงว่าพระปูนใหม่นะ พระที่เป็นปูนใหม่จะไม่เนื้อไม่แบบนี้นะครับ แล้วมวลสารเขาจะมันแตกต่างกันนะแล้วก็พวก คราบเนี่ยอย่างคราบเนี่ยคราบอย่างเงี้ยฝีมือธรรมชาติไหมครับแบบนี้นะครับหนาแน่นนะครับผนึกกันเป็นชั้นๆนะครับถ้าดูจากเนื้อพระมันจะกลายเป็น3ชั้นเลยเนื้อพระแล้วก็เนื้อขาวแล้วก็เนื้อเหลืองคือจะเป็นการทับถมนะครับอันนี้คือการทับถมนะจากฝีมือมนุษย์หรือไม่ท่านต้องพิจารณาเองนะครับถ้าธรรมชาติเขาจะทำแบบนี้แต่ถ้าฝีมือมนุษย์เขาอาจจะเอาแป้งรองพิมพ์มาโปะโปะโปะแล้วก็เอามือจับแล้วก็หลุดนั่นคือแป้งรองพิมพ์เพราะว่าฝีมือเก๊เดี๋ยวนี้เก๊ไม่เหมือนและพระเนี่ยจะมันวาวสังเกตดีๆพระที่มีอายุส่วนใหญ่ถ้าเนื้อไม่ได้อย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องเล่นพระนะครับเพราะอันตรายนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นเราเห็นคราบเก่าๆอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นอะไรที่แบบซึมซับมากอะอย่างเงี้ยนะนี่นะ เกิดการทับถมนะพระถือว่าแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเราถึงยกพระชุดนี้ว่าสภาพเดิมเนื้อองค์ครูนะครับเป็นเนื้อผงศิลาที่คุณนะเนี่ยแบบเนี้ยมันจะจบง่ายไหม
ครับ
คือถ้าคนเคยครอบครองพระชุดนี้แล้วเนี่ย เวลาเราคุยอ่ะเขาก็จะเอาพระตัวเองขึ้นมาดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าคนไม่เคยเห็นพระเลยเนี่ยก็คือจะต้องแคปหน้าจอบ้างแล้วก็มาดูกอกันวนไปวนมานะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณเช่าแค่อย่างละองค์เนี่ย 5,000 เนี่ยทำบุญร่วมกัน
ครับ
คุณไปเสีย ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าบุหรี่ มากกว่านะ ลองคิดดีๆแต่พระเนี่ยอยู่กับเราจนตาย แต่ถ้าเราเอาเงิน 5,000 เนี่ยไปกินเหล้าเมายาเที่ยวเฟไม่เหลือนะ มันเยี่ยวออกหมดไง ง่ายๆไหมเนี่ยผมพูดเตือนสตินะครับพระเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีที่สุด
ครับ
แต่เงินนะถ้าใช้ผิดรูปผิดทางก็จบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินเยอะนะครับเหลือจากใช้ค่อยว่ากันนะแต่ถ้ามันเหลือมากก็มาเช่าพระผมได้ไม่เป็นไรพระผมมีเยอะ
ครับ ครับ
นะ
นี่เราเดี๋ยวเราจะดูองค์คนอื่นด้วยพี่ใหญ่เดี๋ยวพี่ใหญ่บอกมึงเตรียมเดี๋ยวมันจะมีคนคอหลาว่า
ได้ครับ
เตรียมพระไว้ที่จะแหกตาองค์ไหนก็ได้นะครับ
นี่นะครับอันนี้สององค์นะครับอันนี้เอาออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะหยิบสุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะอะไรก็ได้เนาะ
ครับ
นี่สององค์เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ องค์นี้เลยนะครับง่ายๆเลย นี่นะครับ มาเลยครับผิวมาก่อนเพื่อนเลยไหม คือหยิบองค์ไหนก็สวยไปหมดแต่องค์นี้มีบินไป เหลี่ยมนิดนึงนะครับแต่ว่าผมชอบตรงที่ว่าหนึ่งผมเห็นทองคำนะครับมีทองคำมีสีฟ้ามีสีเขียวมีหยกมีอิฐนะครับมีหมดนะเห็นไหมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าใครเห็นแบบนี้แล้วบอกว่าไม่ชอบ ไม่ใช่เก๊มันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว <laughs> เพราะว่าเรื่องของผมคือผมนำเสนอแล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ย
คือทั้ง
เนี่ยบินเนี่ยนี่ตรงนี้รอยบินนะ ที่บินเนี่ยผมชอบไง ผมเห็นเนื้อไง
ไอ้มีเม็ดทองนี่
มีครับมี
นั่นมีเม็ดทองนี่นะครับมีเม็ดทองพอดีเลยนะครับ
เพราะว่าพระชุดนี้นะครับเราคัดไว้นะครับเราคัด 100% นะครับนี่เนี่ยที่ผมบอกว่าเกรดมันจะโค้งนะเนี่ยเกรดมันจะโค้งนะครับเห็นไหมส้มผมก็มีขาวก็มีเทาผมก็มีผมมีทุกอย่างนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนใส่ไว้เองเพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าใส่ใหม่ๆมันหน้าตาเป็นยังไง เห็นไหมหน้าตาเป็นไงสวยไหม นี่แล้วก็ดูร่องคอนะครับเราจะเห็นนะโอ้โหความเก่าเห็นไหม เราจะเห็นเลย ความเก่าแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเก๊ทำไม่ได้ความเก่าวันนี้เก๊ทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการยุบยับเซ็ตตัวนะครับต่างๆนะครับมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับตามซอกแล้วก็เนื้อองค์พระนี่ นะเราจะแยกให้ดูเลยเนื้อ เห็นไหมคือความสวยเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าไม่มีใครสู้ผมได้นะครับและผมเชื่อว่า ทุกคนอยากจะได้พระดีๆอยากจะได้พระแท้แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจ
ครับ
รับความรู้สึกแบบนี้หรือไม่อย่างไรผมไม่รู้เพราะว่าผมจะบอกว่าเช่าผมเถอะผมก็พูดไม่ได้คุณเห็นแล้วแล้วคุณต้องตัดสินใจเองว่าคุณอยากจะเช่าหรือคุณอยากจะเก็บหรือคุณจะปล่อยผ่าน
ครับ
อันนี้มันเรื่องของคุณแต่ของผมบอกว่าใครจะเช่าร่วมบุญกันครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนะเนี่ยสวยนะบอกเลยว่าสวย นะเนื้อ
มวลสารมากเป็นพิเศษกว่าอื่นๆนะครับ
แล้วเนี่ยผมคัดลงกล่องโดยปกติเนี่ยคนที่เช่าพระผมนะส่วนใหญ่จะใส่ ถุงซิปไปให้ ตอนนี้เราคัดกรณีพิเศษ ท่านจะได้แบบนี้ไปเลย นะมีกล่องด้วยนะครับรอบนี้มีกล่องนะครับ รอบนี้มีกล่องนะชัดเจนนะเนี่ยนะหมดข้อครหานะครับยังไงก็ ขอให้รีบมากันนะครับเพราะว่ามีแค่ ไม่ถึง200หมดแล้วหมดเลยกล่องละ100นะครับไม่ใช่รวมกัน200นะกล่องละ100นะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อผงศิลาที่คุณนะนี่ดูคราบ ทับถมของเขา เขาล็อกไว้เลยนะล็อกเนื้อไว้เลยเห็นไหม นี่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะครับอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนี่ เห็นไหม ความเก่าของการทับถมเห็นยังครับยังไงหิมะเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ อันนี้คือไฮไลท์นะเพราะว่าพระไม่ผ่านการใช้หรือการสัมผัสเนี่ยจะได้ประมาณนี้พระอันนี้อยู่ในสภาพ 90% ขึ้น นะครับอยากจะให้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าหมดแล้วมันจะไม่มีให้เห็นแล้วเพราะว่า หมดชุดนี้ ท่านต้องเช่าพระองค์ละ50,000ทันทีเลยนะครับบอกไว้เป็นกระบอกเสียงกันนะครับเพราะว่าการที่เรานำคลิปดีๆมาเผยแพร่เนี่ยนะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้กับนักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ด้านสำหรับคลิปนี้นะ
ฝากไว้เป็นข้อคิดนะนิดนึงนะครับ จะเช่าพระจากใครนะครับจะเซ็นเล็กเซ็นใหญ่นะครับเงิน100 200คุณเดี๋ยวนี้กล้องกำลังขยายขนาดสูงหรือใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็ขยายดูเนื้อสารก็ พอใช้ได้นะครับ นี่นะครับขอบคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับที่ให้ข้อคิดให้ความรู้เรื่องการเล่นพระนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จบสักที